อดหลับอดนอนนะครับ อดหลับอดนอนมาจากไหนไม่รู้ครับ
โอ้นะนู่นไอ้กะเพรา ทำไมต้องถ่ายเนี่ย
สังขยาครับ เฮ้ยเฮ้ย เอา ดูครับโอ้ย ดูครับโอ้ดูการนอนครับเนี่ยชิวเหลือเกินครับ เนี่ย โอ้โหหลับต่อครับโอ้โหหลับต่อเอาซูมลงไปครับ
งา
ตอนนี้ครับพลทหารครับ แน่นอนแล้วครับทหารเกณฑ์ติดแน่นอนทบหนึ่ง โอ้โหปิดหน้าแล้วครับ โอ้โหมีเวลาจับได้ครับเนี่ยโอ้โหจากคลิปที่แล้วฝึกซ้อมมา
หมูกระทะค่ะหมูกระทะ
หมากระทุโอ้ อยากจะกินหมาครับพวกนี้
นี่ครู